กราบสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้วิบวับนายกสมาคมคนนอนนอกทุกคนครับวันนี้เราอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตนะครับวันนี้แขกก็ถือว่าเยอะเลยนะครับวันนี้อาจารย์เดินจะพาลูกศิษย์นะครับมาขอโชคลาภประจำวันที่16นะครับวันที่16วันที่16มีนานะครับ2561นะครับอะไรเนี่ย
64
โอ้กิฟจีว่ะ
64 61
นะโทษทีนะครับโทษทีสงสัยใบหวยนะครับ นะครับบ่ขึ้นวะนะครับวันนี้ที่คำชะโนดกาฬสินธุ์หรือว่าตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับก็คนเยอะนะครับ ตำหนักปู่นะเดี๋ยวอาจารย์พาเดินชมสักนิดหนึ่งข้างหลังนี้ก็จะเป็นน้องจุกนะครับที่ให้โชคลาภคนมาแล้วหลายแสนกับต้นพญานาค100 ปีนะครับต้นมะขาม100 ปีนะครับ วันนี้16มีนาเนี่ยอาจารย์ขอพูดถึงหวยรัฐบาลไทยหลังจากงวด603สร้างประวัติศาสตร์ผู้คนปลดหนี้เป็นล้านล้านคนนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการถวายผลหมากรากไม้เพื่อไหว้ปู่ FC ก็ของเอามาหาอาจารย์แล้วก็เอาของมาฝากเยอะก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่เดินทางมานะครับวันนี้ก็คนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆไม่ถึงกับเยอะนะฮะก็ วันนี้อาจารย์ก็จะพูดเรื่อง นะครับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพาทำการจุดธูป ขอน้องจุกแล้วกันนะครับขอน้องจุกว่าธูปนั้นจะขึ้นตัวไหนเผื่อเราจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่เพราะว่าอีก 3-4 วัน เลขก็ออกแล้วนะครับอาจารย์ก็จะทำการจุดธูปนะครับ เนาะใครที่ติดตามก็รอได้เลยนะครับ รอได้เลยนะครับอาจารย์ก็จะจุดให้ เจ็บท้องอีกแล้ว นะครับโอ้ ก็ตอนนี้คนก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับวันที่16เนี่ย อาจารย์ยังชอบตัวเดิมอยู่นะครับคือชอบ538 53 58 38นะครับยังชอบแค่นี้อยู่เดี๋ยวตอนเย็นจะทวนเลขอีกครั้งแล้วก็จะลงให้ในช่องทาง YouTube หรือว่าเพจแล้วก็
ต่อเทียนจุดนะครับ ต่อเทียนจุดนะครับ
TikTok นะครับ
น่าจุด น่า ไอ้เพิ่นต่อเทียนจุดเนี่ย
เดี๋ยวจะลงให้นะครับเพราะว่าเนาะยังชอบ53 58 38อยู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยตัวเดิม
ระวังมันไม่ได้เอาไปมันที่ดาดมือมัน
53 58 38นะเอาตัวนี้แหละเอาไปซื้อนะครับ
มันที่ดาดมือ
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะทำชุดเต็มให้รอติดตามได้เลยใน ฝากใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำการจุดธูปขอพรปู่กันนะครับอย่าลืมด้วยแชร์ด้วยนะฝากทุกคนด้วยนะครับ มาเราไปลุยกันต่อ ออกช่องสมาร์ทเนาะโคตรดังเลยสมาร์ทชาแนล
นี่คือน้องจุกน้องจุกผู้ชายครับอันนี้จะเป็นกุมารีเป็นผู้หญิง
นะครับแม่กำลังจุดธูปขอพรกันเราไปดูกัน นะครับ
เด้อถูกยาวเขายังมาไหวอยู่เด้อไหวผู้ยาทั้งที่เด้อแม่ ด้านนี้เด้อครับ
โอ้ทำบุญก่อนนี่เด้
ครับ
คนได้ทำบุญค่ะมองหัน
แม่นด้านนั้นเด้อบูชาดอกไม้ธูปเทียนทั้งนั้นเด้อครับเด้อฝากมานั่งศรัทธาเลยครับ
โอนได้เลยครับมาเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการจุดธูปขอปู่นะครับโดย วันนี้ขอน้องนะเป็นธูปไอ้ไข่ เราจะขอที่น้องกุมารีนะครับเราขอที่น้องกุมารีแล้วก็ตกใจ <laughs> นะน้องจุกด้วยนะครับเนี่ยนี่แหละงวดก่อนนี้ได้คนละหลายล้านนะครับ แต่เราจุดธูปก่อนนะครับเดี๋ยวขอเสกก่อนนะครับ นะมะสุอิมาจิ นะครับ เดี๋ยวเราทำการจุดก่อนไอ้กุ้งต่อนี่ผมนะ จะให้พี่กุ้ง ต่อให้นะครับ จะรอจนกว่าวันผัวเธอเผลอแล้วค่อยมาเจอ <laughs> เดี๋ยวจุดธูปแป๊บหนึ่งนะครับ เข้ามาก็แชร์ด้วยคอมเมนต์ด้วยละกันใครดูอยู่นะครับ ได้แล้วครับ อ่ะปักเลยทีมงาน นะครับ ตรงนี้ก็คือ องค์นี้เป็นผู้หญิงคือน้องกุมารีนะครับน้องกุมารีที่พันผ้าเจ็ดสีไว้นี่คือต้นมะขามยักษ์100 ปีนะครับเป็นรูปทรงพญานาคข้างหลังนี้จะเป็นน้องจุกครับเป็นน้องจุกนะครับเป็นผู้ชายนะครับที่เราเห็นอยู่นี่มีของเล่นมีไก่มีน้ำแดงมี ของมากมายคือนี่เกิดจากคนที่ถูกหวยถูกเลข ก็เลยนำมาถวายมีทั้งน้ำหอมลิปสติกแปรงสีฟันหวีปืนนะครับของเล่นต่างๆน้ำแดงต่างๆมีรถของเล่นเยอะเลยนะครับมีชุดด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำบุญกันเนาะไม่มีเงินนะเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวเรา ผมจะ อาจารย์จะใส่เงินให้ละกัน นะครับ โอเคหยอดเงินให้แล้ว นะครับได้เงินไปซื้อนม เดี๋ยวขอ3ตัวเด้อมือนี่เด้อธูปตอนนี้เราจุดแล้วนะ เราจุดได้แป๊บหนึ่งนะอาจารย์เก็บกระเป๋าเงินก่อน ยันเงินเหี่ยนั่นนะ ธูปตอนนี้เราจุดแล้วเดี๋ยวเรา เดินชมกันสักนิดหน่อยก่อนที่เราจะมาดูว่า ธูป มีตัวไหนยังไงอะไรนะครับ เนาะเดี๋ยวเราจะ ทำการเดินชมสำนักนิดหน่อยโอเค แล้วกลับกล้องก่อน นะครับผู้คนก็มาไหว้นะครับนี่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่เป็นที่พ่นน้ำนี่นั่นคือองค์พ่อปู่อนันตนาคราชพระนางอุสาวดีนี่ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมานั้นองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับวันนี้มีของไหว้ด้วย นะครับ ก็คนก็ไม่ค่อยเยอะครับวันนี้
แต่เขาทายรูปแบบนี้
ถ่ายได้ปกติเลยครับแม่แม่อยู่บ้านไหนเนาะนี่
อยู่ละเอียดอยู่
โอ้ยอยู่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ถ่ายรูปได้ปกติเลยครับ ครับอันนี้ก็มีของไหว้ด้วยวันนี้นะครับคือการไหว้นี้คือเดินวน3รอบนะครับซ้ายไปขวา ไหว้เสร็จมานั่งขอพรกล่าวชื่อบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรนะวันนี้มีคนนำผลไม้มาถวายนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรมะม่วงแอปเปิ้ลองุ่นสับปะรดนะครับ ครับวันนี้ทุกคนก็จุดขอหวยกัน นะครับ นะครับ ขอหวยกันขอโชคขอลาภ นะครับ
เขาทั้งที่ทั้งแม่เด้อ เขาทั้งนี้สิยากจังสุดเลยเด้อครับสุดแหลมเลยสุดหัวเลี้ยวขวาเข้ามาจังสิเป็นถ้ำเด้อไม่ถ้ำ
มีถ้ำน้ำนะครับได้ไปชมถ้ำได้เลย
มัน แม่เขาจะบ้วนลงสิเลยบัดนี้ใส่รองเท้า
ใส่รองเท้าเข้าไปเลยครับ
อันมาแม่มาแม่ที่ใจไปหมดลูกปองเด้อ
ครับ
<laughs>
ลูกปองกับมาทางไหนไปสักกัน นี่แปลงมาพี่ ยางมาทำเพิ่น
ครับครับ
แต่น่ะผู้นึง
ค่อยไปได้อแม่เด้อ
ระวังมือล้ม <laughs> ก้นยี่ทางถ่วนเด้ นะครับข้างในก็จะเป็นสำนัก สุดสวยครับโอ้โหมีคนเอาต้นไม้มาปลูกกัน มุมนี้จะเย็นมากเลย นะครับ นี่ใครมาเที่ยวได้นะร่มเย็นนะครับตำหนักออนอตตี้นะข้างในสวยมากเลยบอกไว้ก่อน ครับตอนนี้ธูปได้ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เลขที่เห็นข้างหน้านี่ถ้าเดาไม่ผิดคาดการณ์ไม่ผิดก็คือ74นะครับลูกศิษย์เห็นเหมือนอาจารย์ไหม74นะครับอีกตัวหนึ่งกำลังลุ้นนะครับธูปที่น้องกุมารีหรือว่าน้องจุกนะครับให้ในวันนี้ก็คือ7447นะครับ7447แต่ลุ้นอีกตัวหนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหน เราดูไปเรื่อยๆเลยครับผมดูไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน ลุ้นว่าเป็นตัวไหนทุกคนเห็นตัวไหนครับคอมเมนต์หน่อยนะฮะ คอมเมนต์ให้อาจารย์ดูหน่อยว่าเป็นตัวไหน คอมเมนต์แน่เด้อนะครับว่าเป็นตัวใดคอมเมนต์แน่ ฮักกับอ้ายสิให้ไอโฟนอีกบ่ดนสิให้แลมโบ ลุ้นตัวสุดท้ายกันครับว่าจะเป็นตัวไหนอาจารย์เห็นหัวแล้วคาดว่าจะเป็น8นะ คาดว่าจะเป็น8ไหมครับ นะอันนี้คือตำหนักปู่นะของมงคลของไหว้นี่เยอะเลยนะครับน้ำหนอกน้ำแดง รถของหลอกของเล่นชุดนะครับพี่น้องกุมารี เมื่อก่อนนี้ถูกคนละหลายล้านแล้ว อันนี้เราไปดูกันเลย ว่าสิเป็นตัวใด ว่าสิเป็นตัวใด ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้ความจริงแล้วใกล้ความจริงแล้ว นะครับอาจารย์ขอมือสั่นๆนิดนึงอาจารย์ไม่มีที่ตั้ง ไม่ได้ถือไม้กันสั่นมา ตัวสุดท้ายกำลังลุ้นครับกำลังลุ้นครับลูกศิษย์เห็นตัวไหนบ้างครับ74นะเห็นชัดมากเลยนะฮะ74ตัวสุดท้ายนี่ไม่8ก็0นะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วนามาซาอุอิมาอาจิ8นะครับขึ้น8จริงๆครับโอ้โหสวยไหม748ครับที่จุดได้วันนี้คือ748นะครับจากน้องกุมารีนะครับแคปเร็วนับ1ถึง10 748ครับ7448 87นะครับโอ้โหขอบคุณครับบารมีโชคลาภครับจากน้องกุมารีสาธุ จริงๆจะให้เขาจับปิงปองกันแต่ว่าเขาจะเอามาหยอดกัน นะครับ ล้วงไห เขย่าล้วงดิลองล้วงหน่อย
ต้องได้ท่าก่อน
จะไหนนี่ถือว่าหลุดออกลูก
ทีละลูกหรือว่าพร้อมกัน
ได้หมด
3 5 7
357นะครับผม
เลขเดียวกับที่ไปนี่คำชะโนด
357ครับลูกปิงปองแม่น้ำหนึ่ง
เลขเดียวกับที่หนึ่งไป ที่ไอแรนดอมมันแรนดอมเองอ่ะ
ใช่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 จำได้แล้วอ๋อดูอยู่
ที่หนึ่งให้ดูอ่ะ นั่นแหละมันแรนดอมเองได้4 7 5
475นี่357 75ตรงกัน